มีคำถามจากลูกค้ายเยอะมากเลยค่ะพี่เอว่าทำไมเอสชว่ของเราถึงเบิร์นเก่งมากทานเข้าไปแล้วเหงื่อออกเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีพละกําลังในการออกกําลังกายถึงไม่ออกกําลังกายก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันถึงได้เบิร์นสารสก,กัดมาจากอะไรคะพี่เอสารสก,กัดมาจากหลายชนิดมากเลยค่ะอย่างเช่นพริกนะคะพริกก็ช่วยเบิร์นทุกคนก็รู้นะคะ<ช>พ,รพ,รพริกไทยดํานะคะทั้งพริกพริกไทยดาเหมือนที่เอวเอวลาจะตีแบตพีก่ก็กินก่อน15นาทีก่อนตีแบตเวลาตีแล้วก็เหงื่อออกมากกว่า ทุกครั้งที่เราตีไม่ตองะที่ก็รู้สึกได้ด้วยตัวเองเพราะว่าเหงื่อไหลซกเลยค่ะน้องหน่อยขาชุดเปียกหมดเลยอย่างงี้ค่ะเพราะพี่เอรู้สึกว่าพริกไทยดําแล้วก็พริกแล้วก็มีทั้งดอกัมฝอยด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีอีกหลายอย่างด้วยอย่างเช่นแอลคาไลนีนตัวนี้เป็นตัวสําคัญเลยแอลคาไลนีนมีถึง2ตัวนะคะแอลคาเทตแล้วก็ฟูมเมเลตค่ะซึ่งใช้กันทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่าแอลคาไน์ีนเนี่ยจะเข้าไปช่วยเบรนไขมันให้กับเราแล้วก็เพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย ะะก็เลยทําให้เราเผาผ่านไขมันได้ดีมากๆค่ะแล้วสารสกัดจากชาเขียวตัวนี้ก็ทั้งช่วยทําให้เราอิ่มไวแล้วก็ช่วยเบิร์นด้วยนะคะ,คะส้มซาซึมะส้มสีเลือดก็ช่วยเบิร์นทั้งนั้นเลยค่ะดังทุกตัวค่ะทุกคนค่ะดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทําไมทานเอสชัวของเราแล้วรู้สึกเบิร์นดีมากๆเลยนะคะคือแบบว่ามันดีแล้วก็เห็นผลัพธ์จริงๆเพราะเราขายมาตอนนี้หมดเกลี้ยงไปแล้วนะคะสองแสนซองค่ะ เยมากเลยค่ะเราอยากใจทุกคนนะคะที่ยังไม่เคยลองทานนะคะลองเปิดใจลองทานเอสชัวพัทของเราดูค่ะเพราะว่าเป็นตัวช่วยดีๆสําหรับคนที่รักสุขภาพเนาะคือจริงๆแล้วอ่ะเราทํางานเยอะมากๆเลยบางคนไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะก็ให้เอสชัวพัทเนี่ยเข้าไปช่วยเบรนนะคะดีกว่าเราไม่ทําอะไรเลยเนาะจริงๆใช่ถูกต้อง<ม>ค่ะน้องหน่อยค่ะนะคะเพราะว่าอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันถ้าเราไม่ได้ขยับตัวเลยเนี่ยมันก็จะสะสมเนาะ,ะดังนั้นสารสกัดดีๆเหล่านี้ค่ะจะเข้าไปช่วยเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับเราด้อย่างเช่นอาตัว ส้มสะสมะนะคะตัวนี้เขาเข้าไปช่วยรดไขมันในช่องท้องด้วยนะไขมันในช่องท้องไรที่มีเยอะอันตรายต่อสุขภาพมากๆเลยเพราะว่ามันจะไปเกาะตับเอยกเกาะอวัยวะภายในซึ่งอันตรายนะคะเราจะต้องทานสารสกัดที่ช่วยแบบนี้เข้าไปค่ะนะคะดีจริงๆค่ะพี่ด่อยพี่เอทานมา3ปีแล้วอะค่ะ<ช>เห็นไหมคะ,คะทุกคนน่าจะเห็นพี่เอนะคะใช่จากตัวเก่าสู่ตัวใหม่อะทุกคนปังมาก